เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมสืบสานประเพณีไทยอันทรงคุณค่า จัดงานลอยกระทงวิถีใหม่สไตล์ New Normal อย่างยิ่งใหญ่ ณ เกาะกลางอ่าวเลิงซิว พร้อมชมขบวนการแห่ของสถานศึกษา และชุมชนในตำบลบัวขาว เพื่อร่วมประกอบพิธีขอขมา พระแม่คงคา และร่วมกันลอยกระทง ดารานักแสดงนางงาม
ครับลอยกระทง เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ขบวนรูปขบวนในปีนี้นะครับ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับ ทั้งไซมอนคาบาเล่จากภูเก็ต แล้วก็ดาราแล้วก็นางสาวไทยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากคุณวุฒินะครับ หรือคุณวิทยาธรบุญไกรสอนหมู่บ้านคุณแม่บุรวานะครับ
ส่วนวันที่ 8 นะครับ วันลอยกระทงนะครับ ก็เชิญชวนทางอบตด้วยนะครับ ก็หมอนิ่งก็ เรียนเชิญอสมมาร่วมขบวนด้วยก็ได้นะครับ ร่วมกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง โรงพยาบาลจะมีขบวนหนึ่งนอกคุณหมอสุปานีโดยที่ท่านผอ.โรงพยาบาลร่วมกับบุคลากรทางโรงพยาบาล สมเด็จยุพราชจะมาร่วมขบวนด้วยนะครับ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่ง ขบวนของเราจะเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่นะครับ จะมีดารานางแบบมาเยอะนะครับ ที่มาร่วมขบวนของเรานะครับ ส่วนในภาคกลางคืนก็ชมหมอลำ เพชรลำเพลินนะครับนำโดย แอนอภิรดีใช่ไหมครับ แอน พรพิรดีเนาะ คนผันสับขาเนี่ยพรพิรดี ใช่ไหม แต่เขาเรียกในชื่อเล่นพรพิรดีนะครับ ออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งวงใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังบูมมากนะครับกำลังบูมมาก เพราะฉะนั้นก็ ชมฟรีนะครับ ตลอดงานทั้งสองงาน นะครับ